สวัสดีครับ พบกับผมดุ๊กในช่องคุณทีมีดี Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์ต้นไทรเกาหลี โดยวิธีการปักชำนะครับ มาดูว่ามีวิธีการขั้นตอนมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูกัน ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้วันนี้นะครับ ที่จะมาปักชำต้นไทรเกาหลีกันนะครับ กิ่งไทรเกาหลีกัน ก็คืออันดับแรกก็คือดินนะครับ ดินเป็นดินที่สำเร็จรูปที่ขายตามร้าน ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากนี่ก็คือทำเองแบบสูตรประหยัดก็คือใช้วัตถุดิบในเรื่องครัวแล้วนี่แหละครับ ในครัวเรือนแล้วนี่แหละ ก็มีส่วนผสมที่ผมใช้ก็มีกะปิหนึ่งช้อนนะครับผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ลงทุนสิบบาท ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมานะครับหนึ่งขวดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอากิ่งที่เรา ตัดไว้นะครับเนี่ยลงไปแช่นะครับ แช่ไว้สักประมาณ สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงครับ แช่ลงไปหมดเลย ครับ ยาเร่งรากของเราเองทำเอง นะครับนี่ แช่ไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำดินนะครับที่เราซื้อมาที่ผมเตรียมไว้นะครับ ใส่ในถุงนะครับเนี่ยถุงดำผมเตรียมถุงดำมานะครับ ถุงดำขนาดเล็ก ใส่ไปสักครึ่งถุงก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก ใส่ปริมาณสักครึ่งถุงนะครับ ผมก็ได้ดินที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ดถุงนะครับ ใส่ในถุงดำนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเตรียมดิน ใส่ในถุงดำเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมมี ดินที่ใส่ในถุงดำไว้ทั้งหมด สิบเอ็ดถุงนะครับ เราก็นำกิ่ง ที่เราตัดของไทรเกาหลีนะครับ ที่เราแช่น้ำยา เร่งรากที่เราทำเองไว้นะครับปักลงไปในในแต่ละถุงดำ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราก็ปักลงไป ครับ ปักลงไปเลยนะครับ กิ่งแน่นๆหน่อย นะครับ เราก็จะได้ ต้นไทรเกาหลีที่เราปักชำไว้ จากนั้นก็นำไปตั้งในบริเวณนะครับ ในที่ร่มนะครับ แดดรำไรนะครับ อย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับ เอาไว้ในร่มเลย ทั้งหมด สิบเอ็ด ถุงนะครับ น้ำไม่ชุ่มนะครับ อย่าปล่อยให้เขาแห้งนะครับ หมั่นรดน้ำนะครับ จะได้งอกเร็วๆนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์ต้นไทรเกาหลีโดยวิธีการปักชำกิ่งนะครับ วิธีการขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรวุ่นวายนะครับ มากมาย ท่านสามารถทำเองได้ที่บ้านของท่านนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ